ภาพมากกันยังนอนคือเก่าพี่น้องเอ้ยก็ยังนอนเม็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็งอนๆง่ายกะเจ็บพี่น้องเอ้ยยังนอนเมอ่อนคาดอยู่ซี่แหละ้ยางก็พอได้จะใส่าเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย้ยางลายมันก็เจ็บแฮงพี่น้องเอ้ยกทาสิเนาะพี่น้องเนาะงเมียก็ทออแล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้คอยอยู่จักมื้อกทงลูกผู้น้อยง2คนก็โรงเรียนยังผู้ล่าก็อยู่่ แสองคนปะกับแม่กับสามคนกับเขาแต่ละมือพี่น้องเลยพางกันหาคัมแต่ละมือก็ได้บวกน้ค่อยอยู่หลอกพี่น้องเลยกับพไปจ้าเสียอังกันใจน้องมาปัวลูกปัวผัวซื้อข้าวซื้อนามกินแน่พี่น้องเลยก็แล้วกันพันแนวเนาะพี่น้องเนาะปัวก็ระเป็ดพี่น้องเลยพวกี้กันมีคัมเหลือกับกับพวกชักในเห็ดพี่น้องเลยนี่ยังพวไปปัวหมอเนาะพี่น้องเนาะไปกดไปกะบิึงว่าพยายัดยัง ันสิเป็นแบบใดได้ลำพ้องเนาะกระดูกทับเส้นบ่คือว่าเป็นแฟนหน้านางกับบุูวพี่น้องเอ้ยเาฮาวโบลีสองบุ๋วเฮนน่ะพี่น้องเนาะนอนกับทรมานอะไรพี่น้องเอ้ยนอนเมดอยม่ไม่ใช่แต่ลางคืนก็นได้แต่คือถ่ายพี่น้องเบิ่งนั่นแหละในอากาศพอคนเป็นต้องเปน้องเนาะขอขวามเข้าใจเด้อน้ำเพื่อนทั่วไปเนาะเพื่อนเฟซบุ๊กแล้วก็เพื่อน ทิกต็อกแล้วก็เพื่อนสตอรี่เนาะแล้วก็ทุกอันทุกแนวแหละขอโทษขออภัยทั้งพี่ทั้งน้องเบิดอีซีเบิดขู่คนเบิดสมุนสุบูรณ์หรือว่าสิเป็นพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝังไทยหรือต่างประเทศอ่ะเพราะเห็ดีไมแห้งสุกกาสุกใจสุกกายสบาจ่าคลิปข่อยคลิปนี้ก็อ้อนวอนพี่น้องเนาะเบื่อวาให้ ผู้ใดใจดีศีลศิษย์พื้นที่สงสารเมตตาผู้ขาเนาะขอให้จปินโรกับว่าเบิ่งแง่ง้อผู้ขาเนาะผู้ขา้ว่าอะไรบ่เว่าเพี่น้องเนาะ

สกิดสักยาทุกอย่องเนาะปลดเลือปิดคลายเพ่นเอาถุงเมี่ยปคอยอยู่แต่ละมือก็ไปเคมือพี่น้องเลยหุดมือเลยหลุดนะไปไปอางนีนะพี่น้องเนาะน้องลูกมือสองกองสามกล่องพี่น้องเลยน้องจะซอยยงไเผื่อมาเมยมาหอดคำมือตาเนาะพี่น้อง Tân ở nôm lúc ra. tay soi yên phận đội bắn nhàng rồi, mình cái sau này mình em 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 sau, em nôm hả ไปเลยสังหรุกระต้องแม่เพื่อนยังหายเอานาบอยู่พี่น้องเลยต้องแม่ไฟกำลังลูงลกระแล้วผมเลยขำเมือเปิดตาผมเลยพี่น้องเลยมองเห็นหัวซานที่ข้าก็ออของพอก็ลุก

บเลดดีบเลจะไปทำบุญเมียก็ได้ขอบคุณขอบใจเด้อผู้ใหญ่ดีดีเอซกันเบิดสืบสุคนข่าเพื่อเงืนมือทามาสอยคอยเนาะสงสารเมตตาคอยกับขอให้เพื่อดูดีมีแห้งเพื่อสุกกายสุขใจสุกกายสบายใจเด้อบุญมบุญ่วมบุญลมบุญมคุ้เพื่อนเพื่อนสีเงื่นมือมามาสวยน้องโบเด็บโปโซเพื่อนมีแต่ส่วนบุญส่วนกุศล ขอเพื่อนลำลำไปรวยตลอดปีตลอดไปให้บุญทางซาเทวดาคุ้มครองเพื่อนเพื่อนห่างเพื่อนมีเพื่อนลำเพื่อนรวยเพื่อนที่เฮงปังตังเห็นธุรกิจการงานยังการให้ลุ่งเรื่องหน้าที่การงานเดินทางโดยความปลอดภัยความตัวครอบคุมเพื่อนแล้วก็ให้ขอเพื่อนมันยืนมันยืนนี่นะในสุขภาพร่างกายแข็งแรงช้าถูกข่าดคขาว่าผมเป็นเนาะแต่ผมเริมลดลงคน เป็ปัสกุลสุขคนกระทั้งไอวีเลพอนและก็ไอโกกระเบื่อบุลลุ่คุณดีดีมือมาสอยน้องเก็บเป็นในข้างนี้น้องลูกบมได้ไปบ่เป็นตีงบ่ได้เนาะแปลว่ามิติเมตรแต่คานกระอให้เป็นส่วนบุญส่วนกุศลเอาเงินไม่เนองแลรกโมได้น้องก็ไปซักขื่อซักยาแล้วก็ไปปิ็นไปนปัวเนาะซึ่งเ้าซื้อน้ำกินน้ำซื้อมองดูโมกินเน,น,น,นะาะแต่พวกโค้ัว ทั้งข้อก็เท้าเสียหัวขอให้เป็นส่วนบุญส่วนกุศลทั้งไอ้ทั้งสวยน้องกระไดขอให้ไอ้อยู่ดีมีแห้งไอ้หมันไอ้ยืนพร้อมดูครอบครัวของมอายแล้วก็ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางและความตลอดปลอดภัยสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจแล้วก็สาธุบุษราสนาเทวดาคุ้มครองทั้งไอ้ มีแล้วพ่นแล้วก็ไอโกแล้วก็ให้เพื่อนจริญเจริญนแล้วก็อันนีมีแหงแล้วก็มันให้ยืนสาธุสาธุสาธุบพูดลุดพูนของเพื่อนยืนมือมาสอยน้อง